เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้แอดก็มาตามติดงานคอนเสิร์ตของบอสบิ๊กต่อนะครับ เพื่ออัปเดตการแสดงงานคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ เมื่อคืนมีการแสดงงานคอนเสิร์ต บุญบั้งไฟนะครับ ที่อำเภอศรีสไลจังหวัดศรีสะเกษ ของเรานะครับ แอดก็เลยนำภาพบรรยากาศการแสดงมาให้แฟนๆได้ดูกันนะครับ ก็ไม่ไว้มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปและมาให้กำลังใจ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรานะครับ บอสของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ มาถ่ายรูปมาเล่นกับ เอฟ ซี ของเราเหมือนเดิมนะครับ
เร็วมาเร็วไปนอนเรียนเลย นี่มานี่เร็ว พ่อถึงแล้วพี่น้องพ่อจอดถึงแล้ว
พอถึงเวลาทำการแสดงนะครับ คนมาชมเยอะมากนะครับ เมื่อคืนนี้มาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกของเรานะครับ มาเยอะมาก แอดก็ให้กำลังใจบอสบิ๊กนะครับ มีผลงานดีๆ มาให้เราได้รับชม รับฟังมาติดตาม ผลงานของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะๆนะครับ ส่วนน้องๆนักแสดงในวงของโตเกียวมิวสิก ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับ ออกมาร้องเล่นเต้นรำอย่างเต็มที่และสนุกสนานกันนะครับ ผู้ชมก็สนุกสนานรื่นเริงไปด้วยกันนะครับ ครับผมหลังจากจบการแสดงคอนเสิร์ตนะครับ หนุ่มบิ๊กของเราก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ก็ไม่วาย เอฟ ซี เข้ามาแห่คอมเมนต์ กันเต็มเลยนะครับ เช่นน่ารักสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะคะ ครับผม แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้โตเกียวมิวสิกมีงานแสดงเข้ามาเยอะๆนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม